Yep, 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 yep,

สบายดีพอแม่พี่น้องเบิร์สุขุมคนวันคค instagram. วนี้ม่าพอกับสองบุญดีๆเนาะตอนนี้เ้ากำลังสิไปจองอนาหารไว้ข้าไปน้องเขาเนาะส่วนกันไปเรียบร้อยละ <c oughs> <c oughs> ไปไปไปอนาหา่านไปลุยหนาหารทุกคนรวันนี้ ยังพอทันหน่าเวยมันเริบอยู่ปีนี้่าเาด่าแกแล้เคี้หายมีคนติดตามมยข้นร่อเนอะาที่เาที่มาังแก่ยเือกูดเป็นหมือกับาอย่าหาว่าจองราไเราม่แยีเอาตัวรกไปัวทว่ามตัวี่จะปักสวัคดจะคอยอัพเลมาจากไปเนาะ นอนทะไผู้ใางเยอะบ้างแยบบ้างข้อน่ะเป็นี่กับเสื้อต่าสบายเด้กพี่น้องเด้อระเบียนแสงของไผงของเราเนาะกินแล้วเมาแล้วพี่น้องอย่าเหยียกทีกันตอนนี้ฮัก็มาหอดหนาหานมอระหนาทุกคนเฮาก็มานาั่งบอนที่เฮาเอาสะอาดน่ะบางไใบก่อนเนาะเออผูไใบก่อนทุกคนเลยมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน,นตอนคำ,คำคำทุกคนตอนนี้คนกำลังเดิมเข้ามาเนาะมาจองพื้นที่ นางเบิงม่อรับแน่เนาะเออตอนนี้เพื่อกรบผท่านเปิดอ่านาดอกโซคอนเสิร์ตทุกคนเลยฮากกมานางจีเปียกับทีมงานในหนอกเนาะสิพาเบิงบรรยากาศในคำเขื่อนนี่ทุกคนสิเป็นจังไรสิม้วนสิมันจังไรก็ต้องมาเบิงน้ำกันเนาะทุกคนนี่ฮักกมานางจองไว้เตรียบร้อยเนาะตั้งเตะฮัวเวดอะไรฮักนางจองเอาเอาสาสรมาปูไหวถาตั้งแต่แต่เวดละทุกคนตอนนี้ฮัก็มานั่ง ก่อนหน้าทุกคนนั่งถาเชียมมดแล้วคือถาเชียถลาหารทุกคนเลยตอนนี้อนถอาหารเพื่อนเดี๋ยวสิพาสุมบรรยากาศเนาะเออปุ่นนี้ตกจัดนักจัดเต็มทุกคนเลย <c oughs> สุดยอดมาสุมบรรยากาศตั้กันเลยเนาะทุกคนเนาะแต่เสาะกันเลยทุกคนดเดี๋ยวตอนนี้มานั่ง <c oughs> ทาโชว์คอนเสิร์ตแล้วทุกคนมากกํายน้องหาพวกคนเด่นสามคนเนาะกลังนั่งอยู่เดีด๋ยวครับว่าเปิ่น้ำกันเนาะโมเดลน,นี่มาเปิดคลิปตอนอันนี้เลยเนาะเอาสมบรรยากาศน้ำกันตอนนี้เพิ่งกำลังสิงเปิดเวท,ท,ทีเนาะเออมานั่งเด็ดก่อนอ้าวมาตรวจกำกันทุกคน สีม <M> <Alo, S 1> ิกยีงยง้้เบิ้งไม่ร้ายยังอยูดรอมาเพื่อนอีเนาะเรียบร้อยพวกก็รั้ง

ครับสําหรับ <N -otic> <N -otic> <N -otic>

บอร์เจ็ดสิบหกก็สิบแปดสิบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก i'll take that พูดเลยกันพูดเลยมาเลือกกันมาเลือกกันโอ้น้องวิทย์มาเลือกกันตัดสินละโอ้สุดยอดอะไรฮันจิพังดีดังฮัน